โอเคนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีกับสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีทั้งหลายด้วยนะครับผมนะก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแจกเพชรให้กับท่านผู้ชมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ได้ทำตามกติกานี้นะครับเราก็จะมาทำการแจกเพชรนั่นเองนะครับก็อาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะทุกคนเพราะว่าส่วนตัวแล้วเราก็ได้ไปที่ลอนดอนนะครับเพราะว่าไปทำธุระที่อเมริกานิดหน่อยนะฮะแล้วก็แวะไปที่ญี่ปุ่นนะฮะโอเคนะครับเราก็คุยกันมาเยอะแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปสุ่มคอมเมนต์กันเลยนะครับว่าใครจะเป็นคนได้ไปนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปนะครับก็ฝากให้จะกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามนะฮะที่สำคัญสุดๆเลยอย่าลืมที่จะกดแชร์ให้กันด้วยนะฮะถึงช่องเรานะจะน้อยๆนะฮะแต่ใจอะแจกจริงอะนะครับผมนะไปกันเลยนะครับเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะไปกันเลย ที่จริงอะทุกคนเราก็เข้าไปที่เว็บสุ่มคอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแต่ว่าผลที่ปรากฏออกมาคือไม่มีใครมาเล่นกิจกรรมเลยอะทุกคน <sighs> ก็มีแค่นิดเดียวนะครับคือเราทำการแจกทั้งหมดอยู่4คนนั่นเองแล้วก็มีครบ4คนพอดีเลยครับคือเราก็จะทำการแจกทั้ง4คนนั่นเองก็มีต้นข้าวนะครับแล้วก็มีเกมนะครับแล้วก็มีฟีฟ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยคือใครก็ไม่รู้ที่มาร่วมเล่นกิจกรรมด้วยกันนะเอาเป็นว่า คือมันไม่มีใครมาเล่นด้วยกันนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรเราก็จะแจกจริงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่เว็บเติมเกมกันเลยนะครับผมนะไปกันเลย มาอยู่ที่คนสุดท้ายแล้วนะครับก็มาดูกันเลยนี่ชื่อคนสุดท้ายนะครับฟีฟ่าของเรานั่นเองมาเราก็จะเติมให้แล้วนะครับผมนะทำการชำระเงินไปอ้าวชำระเงินนะครับ นี่เลยนะครับปาบชำระเงินไปนะครับ โอเคเราก็ทำการเติมให้หมดครบหมดทุกคนแล้วนะครับผมนะก็บอกไว้เลยว่าเราเนี่ยก็ทำจริงนะครับก็กิจกรรมนี้ก็จะมาต่อเรื่อยๆนะครับผมนะแต่ก็ต้องรอหน่อยนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากจะร่วมเล่นกิจกรรมด้วยกันนะฮะก็ฝากที่จะกดไลค์กดติดตามนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะฝากที่จะกดแชร์ให้กันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมนะรักทุกคนนะครับผมนะสำหรับในวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ
It's the dream.